สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว eye shadow นะคะของ dasique มั้งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันอ่านว่าอะไรแต่ว่า มันจะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีเนาะซึ่งเราไปเห็นใน IG มาว่าคนเกาหลีเขาใช้เยอะนะคะเราก็เลยแบบไปลองซื้อมาดูเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสวอชให้ดูนะคะแล้วก็จะมาแต่งให้ดูด้วยว่าเมื่อแต่งออกมาแล้วแบบมันจะได้ประมาณไหนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองดูสีแล้วแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเหมาะแก่เราหรือเปล่าเหมาะกับเราหรือเปล่าควรค่าแก่การซื้อไหมก็มาลองดูในคลิปนี้กันนะ สีข้างในเดี๋ยวเราจะให้ดูสีข้างในเนาะว่ามันมีแบบว่ามันจะมีประมาณไหน อันนี้คือสีด้านในนะคะ คือด้วยความว่ามันเป็น eye shadow ของเกาหลีทุกคนสีมันก็แบบอาจจะแบบไม่ได้ดูเข้มมากเหมือนสาวไทยเนาะอย่างของแบบ eye shadow ของไทยหลายๆสีนะคะมันก็จะแบบออกไปทาง undertone แบบส้มเอยส้มอิฐแดงแบบออกไปทางสีเข้มๆใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นของเกาหลีนะสีมันก็เลยแบบ จะออกไปทาง นูดๆหน่อยชมพูชมพูหน่อยนะเราว่ามันก็โอเคนะมันเหมาะกับแบบ everyday look ดีมากเดี๋ยวเรามาสวอชให้ดูนะคะว่าสีมันจะมีประมาณไหน เดี๋ยวเราจะไล่ไปเลยนะจาก ตัวนี้ไล่ไป เดี๋ยวเราดูกันนะคะ โอ้ยทุกคน ดูสี เห็นไหม โหทุกคนแบบอยากบอกว่ามันดีมาก อันเนี้ยเราได้มาจาก Shopee นะก็คือด้วยความที่ว่า เราไปถ่าย IG ดูใช่ปะแล้วเราก็แบบเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสีมันแบบดูแบบ เหมาะกับหน้าหนาวอะเราว่าอันเนี้ยมันคือเหมาะกับหน้าหนาวมากนะทุกคนแล้วก็แบบช่วงเนี้ยใกล้จะหน้าหนาวแล้วใช่ปะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา eye shadow แบบช่วงหน้าหนาวเนาะเราแนะนำวันนี้เลยนะเราว่าสีมันดีมากอะแล้วเนื้อมันก็แบบ ทุกคนเนื้อมันดีมากเนื้อแบบนุ่มมากเลยอะโอ้ my god สีมันก็คือคล้ายๆกับของ 3CE เลยนะอันเนี้ยเราว่านะมันใกล้เคียงกัน ส่วนราคาก็ได้อยู่ อาจจะไม่ได้แพงมากนะคะอาจจะไม่ได้แพงเท่าของ 3CE เนาะแต่เราว่าก็ได้อยู่อะแต่ว่ามันก็ใช้นานนะ เอาจริงมันก็คือใช้นานมากเราว่านะเพราะว่าไม่มีใครสามารถใช้ eye shadow หมดภายใน1เดือนหรอกใช่ปะมันก็คุ้มนะสำหรับใครที่จะซื้อเมื่อสวอชเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะ ซึ่งสีมันก็จะได้ประมาณตามในแขนนะคะเราว่าแบบสีมันดูธรรมชาติมากนะทุกคนแล้วว่าสีมันดูธรรมชาติมากเลยนะทุกคนคือสีมันไม่ได้ดูเข้มจนเกินไปดูแบบดูเกาหลีอะทุกคนเข้าใจไหมความเกาหลีด้วยความที่แบบมันเป็นเกาหลีอะสีมันก็เลยแบบ มันดีอะเราว่าต้องไปลองดูนะอันเนี้ยหาซื้อได้ใน Shopee นะเพราะว่าเราก็ซื้อมาจากใน Shopee เหมือนกันอะเดี๋ยวเราจะมาลองแต่งตาดูนะคะว่าเมื่อแต่งออกมาเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณไหน มาเดี๋ยวเรามาแต่งให้ดูกันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ คือมันดูแบบแต่งเหมือนไม่ได้แต่งมากนะคือมันดูเบาแบบ เบาแบบเบามากทุกคนก็คือเกาหลีก็คือเกาหลีนั่นแหละค่ะด้วยความเกาหลีแต่ว่าด้วยความที่ว่าชั้นตาเราอะมันไม่ได้เหมือนของเกาหลีนะคะมันก็เลยจะได้แค่นี้เนาะก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราขอไปแต่งอีกข้างนะคะแล้วก็ไปปัดมาสคาร่านะแล้วก็กรีดอายไลเนอร์เดี๋ยวเรามาดู finish look กันนะคะว่าจะได้ยังไง ซึ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะก็อย่างที่เราได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปมานะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น eye shadow ของเกาหลีนะคะสีมันก็เลยแบบจะดูออกแบบเป็นธรรมชาติสีอาจจะไม่ดูเข้มมากแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูสวยแล้วก็สามารถแต่งไปไหนก็ได้แต่งเป็นแบบ everyday look ก็ได้หรือว่าแต่งแบบออกไปข้างนอกไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่งงานอะไรก็ได้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแล้วมันก็คุ้มค่ามาก ในเรื่องของสีนะเราว่ามันโอเคมากนะคือดูจากในภาพแบบที่เราเห็นในภาพในร้านเนาะมันอาจสีมันอาจจะดูแบบไม่ได้เข้มมากนะคะแต่ว่าในแพ็กเกจจริงๆสีมันดูเข้มขึ้นมานะแล้วตัวสีของมันนะเราว่ามันใช้ได้กับทุกโอกาสจริงๆนะทุกคนคือมันดูแบบ มันไม่สีมันไม่ได้ดูเข้มดูอะไรมากนะสำหรับใครที่อยากได้แบบสีเข้มขึ้นมาก็ลองเอาไป adapt apply กับ eyeshadow palette อื่นดูเนาะส่วนในเรื่องของเนื้อนะคะเนื้อมันดีมากเนื้อมันนุ่มมากสีมันแบบสีมันก็ดูดีอาจจะมี fall out นิดหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะคือมัน fall out แค่นิดเดียวเองนะส่วนในเรื่องของ glitter ทุกคนเราแบบ glitter มันดีอะ glitter มันคือดีมากอะเราว่าแบบมันดีมากโดยรวมแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคมากนะกับในราคา650หรือ670เราไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่เราซื้อมาก็มันก็มีหลายๆราคานะคะแต่ว่าร้านที่เราได้มาประมาณนั้นแหละ650ถึง670นะประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อลิงก์ที่เราสั่งไว้ให้เผื่อใครที่สนใจก็เข้าไปกดดูได้แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่า ตอนที่ทุกคนเข้าไปราคามันจะอยู่คงเดิมหรือเปล่า เพราะว่าราคามันก็เปลี่ยนไปในแต่ละวันเนาะเราก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าถามถึงความคุ้มค่าเราบอกว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะราคามันก็แบบมันก็ไม่ได้สูงมากอะไรขนาดนั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปเลือกดูได้นะสำหรับวันนี้ก็คือเราคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าก็มาดูกันนะว่าเราจะมารีวิวอะไรสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย